มีความบังเอิญ
คุณพี่บอกว่าได้โชคมาหลายงวดแล้ว
หลายงวดค่ะ
กี่งวดได้เนาะนับได้ไหมคะพี่
นับจากไอ้งวดที่30
30
บูชาเหรียญรุ่น
ตั้งแต่บูชาเหรียญ
ค่ะ
อะไรคะนี่ ชนะจนหรือเปล่า
ค่ะ 399
รวยล้นฟ้า
โอ้399
ค่ะ
ฝันดีไหมคะบูชาเหรียญนี้ไป
ไม่ฝันค่ะ ขอพรอย่างเดียว
ตั้งแต่บูชาปู่นี้มีอะไรเกิดขึ้นไหมคะ
ก็ถูกหวยบ่อยค่ะ
อาจจะขอค่าน้ำมันปู่กลับบ้าน หลังจากที่ได้ค่าน้ำมันมาไหว้ปู่52,000โอ้โห
ถ้าน้ำมันกลับจะไม่เป็นแสนบ่
<laughs> สามตัวแตกนี่แสนแตกแน่ๆเลยเนาะพี่
แตกเลยแตกแน่นอนค่ะวันนี้
นี่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะตอนนี้นะคะก็มีคนดวงเฮงนะคะ จากแพร่นะคะ แต่ว่าเป็นคนสกลเนาะ
จากแพร่ค่ะ
โอ้คุณพี่บอกว่าได้โชคมาหลายงวดแล้ว
หลายงวดค่ะ
กี่งวดได้เนาะนับได้ไหมคะพี่
นับจากไอ้งวดที่30
30โอ
ค่ะ ก็ได้มาแต่ว่าได้ไม่เยอะอย่างเงี้ยค่ะ
้ อ๋อแต่ว่าได้เรื่อยๆอยู่
ได้เรื่อย
ถูกสองตัวบนล่างหรือเปล่าคะ
ๆสองตัวสามตัวก็มี
โอ้แสดงว่าดวงเฮงมาก เป็นเลขมาจากไหนคะคุณพี่
จะของตัวเองมั่งของอาจารย์มั่งเวลาเราได้เลขมาแล้วขอปู่
อืม ค่ะ
ว่าขอให้มีโชคมีลาภก็ได้เยอะอยู่นะคะ รวมกันก็น่าจะแสนกว่าอยู่แต่ว่าก็ถูกมันไม่ถูกทีเดียวมันถูกทีละน้อย
อืม โอ้ ค่ะสะสมเรื่อยๆนะพี่
ออกวะเอาไปก่อน
นี่ก็บนปู่เนาะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ข้าวใบมะขามหวานนะฮะเป็นของชอบปู่เลยเนาะพี่
ค่ะ
งวดนี้คุณพี่ถูกไหมคะ
วันนี้ไม่ถูกค่ะไม่ได้
อ๋อ
<laughs> ซื้อลอตเตอรี่
78 อ๋อซื้อตัวไหนคะคุณพี่
ซื้อ807
แต่บริษัท
807อ๋อเลขทูบแต่ว่าไม่ได้ตัด
เลขทูปค่ะไม่ได้ตัด้
โอ เสียดายมากเลย
แล้วก็มีถูกฮานอยมีถูกหวยลาวมั่ง
อ๋อ ค่ะ เป็นหวยประจำวันอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ถูกบ่อยไหมคะน้อยฮาลาวเฮ้ยน้อยฮาลาว
ก็ถูกบ่อยอยู่นะคะ
มาเราก็มา
จะไปต่างประเทศก็เยอะ
อ๋อส่วนมากจะไปต่างประเทศเยอะแล้วใช่ไหม
ส่วนมากถูกโฉลกกับต่างประเทศ
ค่ะ
อ๋อมันเป็นเลขอยากชอบเหรอคะหรือว่า
เลขชอบเราเราก็
เราขอ
ขอพรปู่อ่ะ
ค่ะโอ้เคยจุดเลขธูปปู่ไหมคะ
เคยจุดค่ะ
อืมเคยจุดงวดนี้จุดไหมคะวันนี้
งวดนี้ไม่ได้จุดตามอาจารย์อย่างเดียวค่ะงวดนี้แต่ไม่ได้ตัดเล่น
โอ้ โอ้ไม่ได้ตัดเล่นเนาะ
<laughs> ค่ะ
ซื้อแต่สามตัวเลย
สามตัวค่ะลอตเตอรี่อย่างเดียว
ค่ะเป็นคนดวงเฮงนะคะ
ปู่ไออาจารย์ลงบ่ายใช่ไหมคะไม่ได้เจออาจารย์นะวันนี้
อืม ไม่ได้เจอเหรอคะ
ทำไมไม่ถ้าอาจารย์ลง
ซื้อ08เยอะค่ะหลังจากที่ถามหาแปดแปดอยู่ไหนแปดมาแล้วเนาะพี่
หกก็มาแล้ว
อืมแปดก็มาหกก็มานะงวดนี้
เอางวดนี้หมดเลย
อือหืออาจารย์ก็พูดตลอดเลยกลัวแปดกับหกมาย้อนหลัง
มาจริงๆเนาะ
มาจริงๆใช่
มาทั้งบนทั้งล่างแล้ว
นี่คนมีเยอะนะ
ไม่ค่ะ
ก็รู้ว่าตอนบ่ายนะไม่รู้นะค่ะ
อันนี้ข้าวเหนียวก็มูลมาเองนะคะทุกท่าน โอ้อะไร
น่าจะเป็นช่วงบ่าย
มีข้าวเหนียวมูลมาเองนะคะข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็มีข้าวเหนียวมะขามหวานของโปรดนะคะ ของชอบปู่นะคะ ทุกท่าน นี่มาแก้บนปู่องค์ดำเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ได้บนไว้นะคะ แต่ว่าขอพร
ขอพร
ว่าถ้ามีโชคมีลาภเดี๋ยวจะมาไหว้ปู่อยากมาไหว้ปู่ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่นี่
อ๋อค่ะ
มาจากจังหวัดแพร่ค่ะ
เคยฝันเห็นปู่ไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยฝันเลย
เอา มาครั้งนี้มาที่นี่กี่ครั้งแล้วคะ
ครั้งแรก
ครั้งแรก เอาแล้ว ถ้ามาครั้งแรกนี่ปู่จะให้โชคกลับบ้านนะคะคุณพี่
แล้วก็จะได้กลับมาอีก
ใช่
อยากมาเหมือนกันแหละ
ส่วนมากจะเป็นแบบนั้น
ค่ะ
อะไรนะคะ
ถูกหวยฮานอยบ่อยสองรอบ
อ๋
ถูก
รอบนึง
อ
มาบ่อยมาก
สองรอบ
ค่ะ ถูกบ่อยมาก
ก็ขอพรปู่นี่แหละ แต่ว่ามันก็เป็นหวยที่เราไม่อยากซื้ออย่างเงี้ย
อ๋อ เป็นคนดวงเฮงนะคะ
อะไรก็ อะไรคะ
ถูกหวยตลอดนะคะทุกท่านถูกหวยรายวันเนาะ
อ๋อไม่ได้ขายลูก
บ่อยมาก หาหน่อยนะ เป็นเลขที่ชอบแล้วก็ขอพรกับปู่นะคะ
ถ่ายรูปปู่องค์ดำ
แล้วก็ได้โชคได้ลาภนะคะ ส่วนมากจะถูกน้อยถูกลาวนะคะ นี่ก็ยกนะคะ ของไหว้ปู่นะคะ มาที่หน้าปู่แล้วเนาะ
จุดธูปเลยไหมคะ
เดี๋ยวให้คุณพี่เพิ่นไหว้ปู่นะคะ
ค่ะ
ได้นำมะม่วงนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็มะขามหวานนะคะ ได้โชค เรียกว่าคนดวงเฮงเลยทีเดียวนะคะ ถูกหวยรายวันบ่อยมากนะคะ
เดี๋ยวพี่จริงๆนะคะ
อะไรนะคะ
บูชาเหรียญรุ่น
ตั้งแต่บูชาเหรียญ
ค่ะ
อะไรคะนี่ ชนะจนหรือเปล่า
ค่ะ 399
รวยล้นฟ้า
โอ้
ค่ะ
399
ฝันดีไหมคะบูชาเหรียญนี้ไป
ไม่ฝันค่ะ ขอพรอย่างเดียว
ตั้งแต่บูชาปู่นี้มีอะไรเกิดขึ้นไหมคะ
ก็ถูกหวยบ่อยค่ะ
เราต้องไปบูชาบ้างนะ
ได้ของอื่น
ดวงเพื่อนมาเนาะ
เบิดปีเด้ปีนี้ตั้งแต่มาเพิ่นเกิดปีมะเส็ง
อ๋อ เกิดปีมะเสง หนูก็เกิดปีมะเสงนะคะ
มันมะเส็งแล้วมันเดือนธันวามันปีนี้เขาเจ้าว่ามันละ ธันวาเดือนธันวามันสิเข้าเรื่องพวกนี้หลาย
อ๋อ หนูก็มะเสงตุลา
แล้วเพิ่น สวดแนะนำให้เราสวดเราก็ปกติพี่ก็เป็นคนในนี้อยู่แล้วแต่ว่าเรื่องแบบนี้หน่อย
อ๋อ ค่ะ
บ่ได้โชคใหญ่คือเพิ่นดอกเฮา
ค่ะ
จิบจับใจบ่ถึง
<laughs> เดี๋ยวปู่ก็ให้ค่ะ
ใจไม่ถึง
เราก็ซื้อเหมือนกันแต่ว่าชอบ08 <laughs>
อ๋อ อาจารย์
ชอบศูนย์
ค่ะ อาจารย์ก็เน้นนะ เน้นแต่เลขทูบมากเลยงวดนี้ แกไม่ค่อยพูดนะเลขชุดนะ แกเน้นแต่เลขทูบ คนที่มาตำหนักแกจะเน้นเลขทูบให้ทุกคนเลย
ค่ะ
คุณพี่ครั้งแรกหรือเปล่าคะจุด
ครั้งตั้งแต่เคยจุดสองครั้งครั้งแรกที่บ้านนะที่บูชานี้ไป
ค่ะ อ๋อ
อันนี้ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
ค่ะ
รอลุ้นเลขธูปของคุณพี่ดวงเฮงนะตั้งแต่บูชาปู่เนาะ ที่ห้อยในคอเหรียญมากลับบ้านนะคะก็ถูกหวยรายวันทุกวันเลยนะฮะ
ค่ะเหรียญ ค่ะ
เพิ่นก็มีโชคมีลาภ
เหรียญนี้มีตัวเลขไหมคะพี่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะ
เอาเลขรถดีกว่าค่ะมาไกล ทะเบียนอะไรนะคะ
5684แพร่ค่ะ
84ไปลาวมาแล้ว
5684
ไปลาวมาแล้วสี่ตัวนะคะรอบที่แล้ว
488
คราวที่แล้วมันออกอะไรนะ4856
4ตัวเลยเหรอคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามารอลุ้นนะเลขธูปของคุณพี่ดวงเฮงนะคะ ลุ้นกันนะคะ ปักไปแล้ว นี่คุณพี่ขออะไรคะ
ขอโชคขอลาภค่ะสามตัวตรงๆค่ะวันนี้
ขอวันนี้เหรอคะ
ค่ะวันนี้
เอาแล้
เอาไปเล่นอะไรดีเนาะวันนี้
ว สามนอยเลยไหมคะ
ฮานอยค่ะวันนี้
อ่า คนมีดวง
คุณพี่เล่นเน้นสามนอยเลยไหมคะ
สามส่วนมากจะเล่นนอยกลางค่ะ
นอยกลางนอยปกติเหรอคะ
มาจ้ะ
นอยปกติก็ถ้ามันมารอบแรกแล้วนอยสองแล้วก็ซื้อน้อยน้อยลงค่ะ ซื้อหน่อยลงแต่รอบแรกเราจะซื้อเยอะหน่อย
ค่ะ นี่คุณพี่ก็จุดเลขธูปนะขอฮานอยวันนี้เนาะ เผื่อมีโชคมีลาภกับคุณพี่นะฮะ ตัวแรกนะทุกท่านเป็นเลข3นะคะ
ทีแรกนึกว่า7นะ
ธูปแตกนะทุกท่าน
ก็ แล้วก็
เลข5หรือเปล่า เลขที่2
อุ้ยทำไมเน้นเลขให้แบบนั้นเลยล่ะ
โอ้โหธูปแตก
หรือยัง
แตกเลยค่ะ
พี่มาดูดิทูบแตกเน้นตัวเลขเลยนะ
อ๋อ
เอาน้ำแดงใส่
เนี่ยครั้งหลังสุดที่จะมาขอพรปู่ ไป52,000ได้ค่าน้ำมันมาพอดี
52,000พี่ใช้รถอะไรนะค่าน้ำมัน50,000
โอ้โห
52,000ไม่ใช่พูดถึง
<laughs> ปู่ให้โชคปู่ให้โชคก่อนมา
เนี่ย ก่อนมาเนี่ยถูก20,000 กว่า
อื ม
ถูกลอตเตอรี่ก็บ่อยนี่ก็20,000กว่านะคะ
อืม
อันนี้ก็20,000กว่า
ก็ ถูกบ่อยมากเลย
ถูกบ่อยค่ะนี่ก็ 22,000เนี่ย
อืม
ฮานอยทั้งนั้นนะคะ
ค่ะมีแต่ฮานอย
โอ้โหถูกฮานอยหลักหมื่นทุกวัน
ก็ไม่ทุกวันแต่ว่าพูดถึงอาทิตย์หนึ่งน่ะต้องมีถูก
อื
หลักหมื่นนะต้องมี
ม
ค่ะ
ถูก
แล้วเราก็ขอพรปู่ว่าเราจะทำโน่นทำนี่จะใช้อะไร
อืม
หนูก็ขอทุกวันเหมือนกันแต่ยังไม่ได้
ก็ ที่พึ่งทางใจอะเนาะ
ค่ะ
ค้าขายมันก็ไม่ดีเหมือนเดิมแล้วอะ
มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกเนาะ
อืม
บางคนเรา
ก็ได้เงินตัวนี้มาช่วยเนาะพี่เนาะ
ก็ได้แค่วันนี้ได้จ่ายงวดรถได้จ่ายค่านั่นค่านี่ค่าเรียนลูก
ได้เยอะก็ขายของซะแล้วมั้งหนูว่า
ก็ได้เยอะค่ะขายของเราก็มันก็ไม่ได้เงินก้อนนะเนาะขายไปใช้หมุนไปทุกวัน
อืม แสดงว่านี้อาชีพหลักขายของอาชีพเสริมแล้วตอนนี้
<laughs> ก็ยังขายเหมือนเดิมค่ะ
5335
แตกเลยนะ
ถ้าพี่มาช้าเนี่ยไม่เห็นตัวเลขอ่ะมันจะหายหล่นเลย
มันจะหายไปเลยใช่ไหม
ยังดีที่มันเข้าได้เฮ
เลขลับวงในด้วยเนาะอยาก
เรารอเลขเหลือเลขลับละงวดนี้พอเราตามเลขลับ
ไปถามพี่ทักแล้วก็โอ้โหเราก็หมดงบแล้วพี่ทักบอกอะไรนะ1425แล้วก็78
อืม
เลขลับวงใน
พอเราตามเลขลับวงในปุ๊บ
เราก็ซื้อได้แค่นี้อะเราจะซื้อเป็นแสนเหมือนของเขาเราก็ซื้อไม่ได้อะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามีดวงเราก็ถูกซื้อ400-500ก็ถูกถ้ามันจะถูก
ซื้อพันยังคิดแล้วคิดอีกเลยหลักร้อยก็ยังคิดแล้วคิดอีกค่ะ
สาม 356
อืมทะเบียนรถก็ 5684มี
อืม
อืม
56ด้วย
ทะเบียนรถ 5684
ใช่6 ไหม
สามก็เป็นแปดได้ค่ะ568น่า
น่าจะ6 อืม
อา <chuckles>
อืมน่าจะ6นะ ก็แตกซะด้วย
56น่าจะมาแล้ววันนี้
เป็น56 จริงๆด้วย
ขีดไว้ให้เลยสองตัวล่าง
อืมถ้าออกลาวตัวนี้จะสวยมากเลย
วันนี้วันเราวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ค่ะพรุ่งนี้
ไม่มีหวยมาเลย
อืม
พรุ่งนี้ลาว
ธูปแท่งเดียวเล่นได้ทั้งเดือน <laughs>
ไม่มีความบังเอิญเนาะทะเบียนรถก็56เนาะ
ค่ะ
ปู่จะบอกอย่าซื้อไกลว่าซื้อทะเบียนรถนั่นแหละ
โหแต่ให้ค่าน้ำมันกลับ
อืม
ค่าน้ำมันกลับ
อืมค่าน้ำมันมาก็เท่าไหร่แล้วพี่
ขามาก็ให้มาแล้ว 50,000
50,000
ค่าน้ำมันมา 52,000
52,000
พี่เฟิร์น
ค่ามันน้ำมันกลับอีก
ถูกหวยนะก่อนที่จะมาหาปู่องค์ดำนะมาไหว้เนาะ
ค่ะเป็นคนจังหวัดแพร่
ได้ อืมมาจาก
อืม
จะกลับมาเยี่ยมแม่ที่สกลก็เลยขอพรปู่ว่าอย่างน้อยก็มีเงินมาซื้อให้พ่อแม่พี่น้องกินค่าน้ำมัน
แพร่ อืม ค่ะ โอ้ปู่ก็จัดให้เลย50,000
อืม
ก็เลยอธิษฐานก็เลยซื้อหมดไม่กี่บาทเองนะไม่ถึง500ด้วยซ้ำ
กว่า อืม ค่ะ ถูกสามตัว
สามตัวสองตัวมันออก122วันนั้นอะ
ซื้อหมดไม่ถึง 500 ได้ 50,000 กว่า
ซื้อตรงๆค่ะสามจับหมด 52,000
อืม
หนูซื้อหมด600เมื่อวานอ่ะ
ไม่ได้เลยเลย
ไม่ได้เลยเลย
หวยออก 122วันนั้นน่ะ
356
เฮ้ยออกแล้วนั่น
อืม
มันออกจริงนะเนี่ย
356
มีความบังเอิญนะ
อืม
ปู่ให้โชคแล้ว
โอ้
แนวทางคอยนะ
คุณพี่เพิ่นขอนะฮานอยวันนี้เนาะประจำวันที่วันนี้วันที่17มีนา พี่เพิ่นก็จะนำไปซื้อฮานอยนะคะ เพราะว่าคุณพี่จะมีโชคทางนี้นะคะ อาจจะขอค่าน้ำมันปู่กลับบ้าน หลังจากที่ได้ค่าน้ำมันมาไหว้ปู่52,000โอ้โห
ถ้าน้ำมันกลับจะไม่เป็นแสนบ่
<laughs> สามตัวแตกนี่แสนแตกแน่ๆเลยเนาะพี่
แตกเลยแตกแน่นอนค่ะวันนี้
นี่ ไม่แน่นะเพิ่นมาครั้งแรกปู่อาจจะให้โชคใหญ่
พอได้
ขนาดยังไม่มายังได้ครึ่งแสนแล้ว
พอได้แสนปุ๊บได้กลับมาอีก
<laughs>
กลับมาแน่ปู่ถ้าได้แสนอ่ะ
โอเคค่ะ ทุกท่านก็ฝากเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ